กรรมติดจรวด น้องสาวบักบอย ร่ำไห้ออกกล้อง ร้านอาหารในญี่ปุ่นเจ๊งไม่เป็นท่า หลังลองดีแบนป้ายไทย เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ เมื่อมีรายงานว่ากิจการร้านอาหารในประเทศญี่ปุ่นของน้องสาวบักบอย อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังชาวกัมพูชา ได้ประสบกับภาวะล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงหลังเปิดตัวได้ไม่นาน สาเหตุเกิดจากแสดงพฤติกรรมคลั่งชาติด้วยการนำธงชาติกัมพูชามาแปะปิดทับแทนเพื่อแสดงออกถึงความรักชาติสุดโต่ง หลังจากนั้นกิจการดังกล่าวต้องเจ๊งไม่เป็นท่า เนื่องจากไม่มีลูกค้าเข้าร้าน จนต้องออกมาคร่ำครวญและวอนขอให้ลูกค้ากลับมาอุดหนุนอีกครั้ง
สาวเขมรอยากลองดีกับธงชาติไทย ล่าสุดเอาธงชาติไทยไปใช้แทนที่ผ้าเช็ดเท้า สบายดี สบายดี สวัสดีครับผมเนาะครับพี่น้อง กราบทักทายสบายดีเด้อครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ บ่าวเอิร์กจะเอาสาวเขมรครับพี่น้อง สาวเขมรที่อยากลองดีครับพี่น้องเนาะ อยากลองดีกับธงชาติไทยครับพี่น้อง กับคนไทยเนาะ ล่าสุดเปิดร้านอาหารพี่น้อง เปิดร้านอาหารอยู่ญี่ปุ่นครับพี่น้อง อยากแบนสินค้าไทยครับพี่น้อง อยากเอาสกอตครับพี่น้องไปติดเนาะ ไปติดแปะทับธงชาติไทย อยากแบนครับพี่น้องเนาะ ทั้งๆ ที่ว่าในร้านอาหารมีอาหารไทยครับพี่น้อง มีอาหารไทย มีชาวไทยกับกินครับพี่น้องเนาะ ล่าสุดร้านอาหารเจ๊งครับพี่น้อง บ่มีคนเข้าไปกินร้านอาหาร ล่าสุดฮ้องไห้ร่ำไห้พี่น้องเนาะ ขอความช่วยเหลืออ้อนวอนอยากให้คนเข้าไปกินอาหารคือเก่าครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้อง เมื่อสาวเขมรคนนี้ครับพี่น้อง เฮ็ดพฤติกรรมกับธงชาติไทยแบบนี้ครับพี่น้องเนาะ อยากแบนสินค้าไทย สุดท้ายบ่มีคนเข้าไปกินครับพี่น้อง บ่มีคนเข้าไปกินอาหารเลยเนาะ ขายหมากไม้ขายหยังก็บ่มีคนเข้าไปซื้อครับพี่น้องเนาะ สาวเขมรบ่คิดว่าพันธมิตรของประเทศไทยพี่น้อง ญี่ปุ่นเนาะ เขาฮักกันส่ำใดกับประเทศไทยพี่น้อง เขาฮักกันส่ำใด จึงว่ามีธงชาติไทยครับพี่น้อง ติดแปะอยู่ร้านอาหารทั่วๆ ไปครับพี่น้องเนาะ เพื่อให้ชาวไทย หรือว่าชาวโลกเข้าไปกินอาหารพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปวิดีโอเนาะครับพี่น้อง สาวออกมาขอความช่วยเหลือครับพี่น้องเนาะ อยากให้คนไทยเข้าไปกินคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ก่อนๆ มีคนเข้าไปกินอาหารพี่น้องอยู่ในร้านเต็มเลย หลังจากสาวเขมรเอาธงชาติไทยมาแทนที่ผ้าเช็ดเท้าครับพี่น้องเนาะ มาเหยียบย่ำหัวใจของคนไทย เหยียบย่ำศักดิ์ศรี ล่าสุดบ่มีคนเข้าไปกินเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกันก่อนเนาะ จึงมาสรุปนำหลังกันเติมอีกว่าสาวเขมรคนนี้จะมีแบบใดอีกครับพี่น้องเนาะ จะมาขอความช่วยเหลืออ้อนวอนแบบใดอีก
ប៉ាខ្ញុំគាត់នៅព្រះវិហារ ហើយឥឡូវគេបាញ់គ្នា គាត់នៅជិតជាំក្សាន្ត តែគាត់ឡើងមកភ្នំពេញគាត់អត់មកទេ។
ดูดิครับพี่น้องเนาะ สุดท้ายเป็นจั่งใดครับพี่น้อง สาวเขมรคนนี้ กรรมตามสนองครับพี่น้อง ตามสนอง ร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยครับพี่น้องเนาะ อยากให้ลูกค้าเข้าร้านคือเก่า แต่ก็กลับกลายเป็นบ่มีคน บ่มีจักคนเลยครับพี่น้องเนาะ ที่จะกล้าเข้าไป เมื่อสาวเขมรเอาธงชาติไทยไปแทนที่ผ้าเช็ดตีนก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ถ้าเว้าเป็นภาษาบ้านบ่าวเอิกเนาะ โอ้โหครับพี่น้องเนาะ สาวเขมรคนนี้ สุดท้ายกรรมตามสนองครับพี่น้อง ร้องไห้ครับพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปไปก็ชาวโลกให้เกียรติเนาะครับพี่น้อง ให้เกียรติประเทศไทยส่ำใดครับพี่น้องเนาะ นับถือธงชาติไทยขนาดไหนครับพี่น้อง เมื่อเห็นธงชาติไทยอยู่ในที่บ่เหมาะสมครับพี่น้อง คนก็บ่กล้าเข้าไปกินอาหารเลยครับพี่น้องเนาะ เมื่อเห็นธงชาติไทยอยู่บ่อนบ่ควรอยู่ครับพี่น้องเนาะ เป็นสิ่งที่คนไทยฮักเนาะครับพี่น้อง สาวเขมรไปเฮ็ดแบบนี้ สุดท้ายร้องไห้ครับพี่น้อง กรรมตามสนอง ร้องไห้ขอความเมตตาจากคนไทยอีกครับพี่น้องเนาะ อยากมาเก่ง บอกแล้วอย่ามาเก่งกับคนไทยครับพี่น้อง อย่ามาเก่งกับประเทศไทยเนาะ ถึงว่าสิไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นก็จริงครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเจ้าไปทำสิ่งที่คนไทยฮักเนาะครับพี่น้อง คนไทยห่วง คนไทยเคารพครับพี่น้อง มาเฮ็ดสิ่งนี้กับคนไทยครับพี่น้อง บอกได้เลยว่า สาวเขมรคนนี้รับกรรมครับพี่น้องเนาะ คือเห็นในภาพนะครับพี่น้องเนาะ ออกมาฮ้องไห้ ออกมาขอความเมตตา บอกได้เลยว่าร้านอาหารของสาวเขมรคนนี้ครับพี่น้อง เจ๊งเนาะ บ่มีคนเข้าไปกินเลย เจ๊งทุกบ่อนเลย สิไปเปิดอยู่ไสก็บ่มีคนเข้าไปกินครับพี่น้อง ย้อนว่าเหยียบย่ำศักดิ์ศรีหัวใจของคนไทยครับพี่น้องเนาะ เจ๊งแล้วครับพี่น้องเนาะ สาวเขมรคนนี้บ่มีคนเข้าไปกินอีกแล้ว จะเปิดอยู่ไสก็บ่มีคนเข้าไปเด้อครับพี่น้องเนาะ คือเห็นในภาพ เฮ็ดได้จะไดครับพี่น้องเนาะ สาวเขมรคนนี้ อินผู้ร่ำไห้เด้อครับ เจ๊งเนาะ สุดท้ายกรรมตามสนองครับพี่น้อง อยากมาขอความอ้อนวอนจากคนไทยอีก ถึงว่าเจ้าสิขายอาหารเขมรก็ตามเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าชาวโลกหรือว่าลูกค้าครับพี่น้องเนาะ ได้ฮับรสชาติของอาหารไทยแล้วบอกได้เลยว่าติดใจครับพี่น้องเนาะ สิเอาอาหารเขมรมาขายแทนอาหารไทยบ่เนาะครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าชาวโลกบ่กินครับพี่น้องเนาะ บ่มีคนเข้าไปกินเลยร้านอาหารสาวเขมรคนนี้ ถึงว่าจะสิขายผลหมากรากไม้ครับพี่น้อง ขายทุเรียน ขาย สุดท้ายก็บ่มีคนเข้าไปซื้อครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาให้เกียรติคนไทยเนาะครับพี่น้อง ຄືສາວຂະເໝນຄົນນີ້ຊື້ຜົນລະໝາກລາກໄມ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ຊື້ທຸລຽນ ຊື້ໝາກໄມ້ຕ່າງໆຄັບພີ່ນ້ອງ ມາຂາຍໃນຮ້ານເນາະ ມາຂາຍອາຫານ ຢາກແບນຂອງຄົນໄທຄັບພີ່ນ້ອງ ຢາກເອົາຂອງຂະເໝນມາແທນຂອງຄົນໄທ ສຸດທ້າຍບໍ່ມີຄົນກິນຄັບພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຄົນເຂົ້າໄປກິນໃນຮ້ານເລີຍເນາະ. ຄືເຫັນໃນພາບຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຮ້ອງໄຫ້ ຊື້ບັກທຸລຽນມາກໍບໍ່ມີຄົນຊື້ຄັບພີ່ນ້ອງ. ຊື້ບັກທຸລຽນ ອາດຈະແມ່ນນຳເຂົ້າມາຈາກປະເທດໄທຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ທຸລຽນ ແລ້ວກໍອາຫານຄັບພີ່ນ້ອງ ຂອງຄົນໄທ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເມື່ອຊາວໂລກໄດ້ກິນຕ້ອງຕິດໃຈຄັບພີ່ນ້ອງ ອາຫານໄທ. ຄືບ່າວເອິກນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ ເຄີຍກິນອາຫານໄທມາກ່ອນເນາະ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າມີແຕ່ເມນູແຊບໆຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນກະເພົາຄັບພີ່ນ້ອງ ຜັດກະເພົາອາຫານໄທ ແລ້ວກໍໝາກໄມ້ຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ທຸກຊະນິດຂອງຄົນໄທທີ່ເພິ່ນເອົາມາຂາຍ ມີແຕ່ຂອງດີໆເດີຄັບພີ່ນ້ອງ ຂອງຄົນໄທເນາະ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ຄືໄລຍະໜຶ່ງບ່າວເອິກເຄີຍເຂົ້າໄປຊື້ຂອງຢູ່ຕະຫຼາດໄທຄັບພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຖວສີ່ມຸມເມືອງຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ແຖວປະທຸມ ເພິ່ນຂາຍແຕ່ຂອງດີໆຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ມີຂອງເສຍເລີຍ. ຂອງແບບວ່າມັນເສຍຈັກໜ້ອຍຄັບພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍເອົາໄປຖິ້ມເນາະ ບໍ່ເອົາມາຂາຍຕໍ່. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າຄົນໄທໃສ່ໃຈເລື່ອງອາຫານການກິນຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ໝາກໄມ້ກໍມີແຕ່ໜ່ວຍງາມໆຄັບພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍບໍ່ວ່າຈະເປັນຊີ້ນໝູ ຊີ້ນຄວາຍ ປູປາຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອງຄົນໄທທີ່ເພິ່ນເອົາມາຂາຍ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າມີແຕ່ຂອງດີໆຄັບພີ່ນ້ອງ ຂອງສົດໆໃໝ່ໆເລີຍ ບໍ່ມີຂອງເສຍຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າປະເທດໄທເພິ່ນໃສ່ໃຈເລື່ອງການຂາຍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຊີ້ນໝູ ຊີ້ນງົວ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆຄັບພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຂອງສົດ ມີແຕ່ຂອງໃໝ່ເນາະ. ມີເຈົ້າໜ້າທີ່ຕວດອີກພີ່ນ້ອງເນາະ ຕວດອາຫານການກິນ ບໍ່ໃຫ້ຂາຍ ຖ້າວ່າຮ້ານໃດຂາຍຂອງເສຍ ເພິ່ນຈະຖືກປັບຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືກປັບ ບໍ່ໃຫ້ຂາຍຂອງເສຍຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໂອເຄຄັບພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເວິກເອົາສາວຂະເໝນເນາະຄັບພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າຢາກລອງດີກັບທຸງຊາດໄທຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກລອງດີ ຢາກເຫັນວ່າຄົນຊິເຂົ້າມາກິນບໍ່ຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກເຫັນວ່າຢາກໃຫ້ຮ້ານຂອງຕົວເອງເຈັງຄັບພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຊາວໂລກເຂົ້າໄປກິນຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຈຶ່ງເຮັດແບບນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງ. ບ່າວເອິກບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ຖ້າເຮັດແບບນີ້ແລ້ວບໍ່ຈະເລີນແນ່ນອນຄັບພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຄົນເຂົ້າໄປກິນແນ່ນອນຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິໄປເປີດຢູ່ຍີ່ປຸ່ນ ເປີດຢູ່ລາວອັງຄານ ຢູ່ໃສກໍແລ້ວແຕ່ຄັບພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຄົນເຂົ້າໄປກິນແນ່ນອນ. ກໍໂອເຄຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຂອບໃຈຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຮັບມາຊົມເດີ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈແດ່ຄັບພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເອິກຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ ພໍ້ກັນໃໝ່ເດີ EP ໜ້າ ບາຍບາຍ.